จะพามาดูเหมือนเดิมนะคะกำลังเตรียมของนะคะกำลังจะแพ็คลงกล่องให้ลูกค้านะคะ ก่อนจะแพ็คกล่องเราก็จะเอามาเช็คระบบไกเช็คชุดอุปกรณ์ให้เช็ครางให้นะคะ อันไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ส่งให้นะคะเราก็คัดออกนะคะ อุปกรณ์เรามีครบชุดนะคะ มีทุกรุ่นทุกราคานะคะ ปืนก็จะมีความยาวหลายขนาดเหมือนกันนะคะ ยิงปลายิงนกได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทรงไหนนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ ในหน้าคลิปมีนะคะ ลองกดเข้าเลือกดูนะคะ มีหลายทรงหลายแบบหลายราคา ทุกรุ่นทุกราคาก็เอาไปก็ยิงได้เลยนะคะ อุปกรณ์เรามีให้ครบชุด พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเอาไปก็ยิงได้เลยนะคะ ส่วนระบบไกนะคะ รับประกันให้ทุกรุ่นเลยนะคะ จะเป็นปืนรุ่นไหนที่ซื้อไปจาก ช่างคิวนะคะ ระบบไกนะคะ รับประกันให้ตลอดชีพนะคะ สินค้าแล้วก็ มีเคลมให้นะคะ ระหว่างการนำส่งนะคะ ถ้าไปถึงลูกค้านะคะ มีการแตกหักชำรุดนะคะ เราก็เคลมให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ เราเคลมให้ทุกกรณีเลยนะคะ ส่งฟรีจ่ายปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทรงไหนนะคะ ก็ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนสั่งซื้อได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผายิงหนูนะคะ ตัวนี้ 1,100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จิ๋วนะคะ ตัวนี้กำคอจิ๋วนะคะ ตัวนี้กำคอ ยิง2ระบบนะคะ เป็นงานไม้ประดู่ 1,590 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นงานมือสอดนะคะ 1,599 นะคะนี่เป็นรางยาวนะคะ ยาวมาตรฐานนะคะ ตัวนี้ จะมีรางยาวรางสั้นนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกำคอนะคะ ตัวนี้รางยาวมาตรฐานนะคะ ตัวนี้ 1,500 บาทนะคะ ก็จะมีชุดรางนะคะ ชุดรางยิงปลา 1,150 บาท เอ้ย 1,190 นะคะ ชุดรางนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยกยิงนะคะ 1,690 นะคะ ตัวนี้ มันก็จะมีหลายแบบหลายราคานะคะ ถ้าสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็ลองแคปภาพนะคะ สนใจตัวไหนก็ลองแคปภาพแล้วก็ส่งมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ